แม่จ๋าเราไปทำงานก่อนนะคะ
ตั้งใจทำงานนะลูก
จ้าแม่
อ้าวพี่ดาวจะไปทำงานแล้วเหรือครับ
แล้วเราล่ะกำลังจะไปเรียนเหรอ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ดาวพี่ตั้ม
เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้ากล้ากำลังจะไปโรงเรียนเหมือนกันหรือ
ครับ
ไปด้วยกันไหม พอดีวันนี้เพื่อนพี่จะไปมารับที่หน้าหมู่บ้าน จะได้ไม่ต้องขึ้นรถโดยสารให้เสียเวลา
ครับดีเลยครับ
ถ้างั้นตั้งใจเรียนทั้งสองคนเลยนะ พี่ไปทำงานก่อนละ
ครับ
ครับ ครับ ว่าไงตัวเล็กมาอ้อนพี่จะได้อะไรเหรอ
เห็นตุ๊กตาค่ะพี่กล้าซื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิแต่รอก่อนนะ พี่ขอเก็บตังค์ก่อน
พี่ดีใจจังเลยพี่กล้าใจดีจังเลยพี่ดีใจจังเลย
ตอนนี้พี่ต้องไปเรียนแล้วนะอยู่บ้านกับแม่ยาโซนล่ะ
ค่ะ
กล้า แม่นายเป็นไรสีหน้าเศร้าจัง
เปล่าไม่มีอะไรหรอก เราไปเรียนกันเถิดสายแล้ว
เฮ้ยตั้มแกรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้อ่ะครูเขาเปิดให้นักเรียนสมัครกยศได้แล้วนะ
จริงหรือวะ
จริงสิ เออนี่ฉันเพิ่งไปหาครูยุพินมาแกจะเอาไงจะสมัครหรือเปล่า
สมัครสิ ฉันจะได้มีทุนเรียนต่อสูงๆ แต่ยังไม่รู้รายละเอียดเลยว่ะ ขอไปปรึกษาครูยุพินก่อนนะ
เออรีบๆไปเลย
ขออนุญาตครับครู
อ้าวตั้มเข้ามาสิลูก นั่งสิ มีเรื่องอะไรให้ครูช่วยเหรอ
คือเรื่องกยศครับ ผมอยากทำเรื่องกู้ยืมกยศนะครับ แต่ผมต้องทำยังไงบ้างครับครู
ตั้มครูคิดว่าตั้มคงยื่นกู้ไม่ได้หรอกลูก
อ้าวทำไมล่ะครับครู
ก็เพราะว่าคนที่จะยื่นกู้ได้ ต้องเรียนชั้นมัธยมปลายขึ้นไป และต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้น แต่ตั้มคงยื่นกู้ไม่ได้เพราะตั้มไม่มีสัญชาติไทยนะลูก
แต่ครูครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆ ว่าผมผิดตรงไหน ถึงไม่มีสัญชาติเหมือนคนอื่น ผมก็เกิดที่แผ่นดินไทย รักแผ่นดินไทยไม่แพ้คนอื่นๆ แต่ทำไมต้องกลายเป็นแบบนี้ด้วยครับ
ไม่เป็นไรนะตั้ม เรื่องทุนครูจะหาทางอื่นช่วยเธอเอง ส่วนเรื่องกฎหมาย เราก็ได้แต่หวังว่าอีกไม่นานคงได้รับการแก้ไข
ขอบคุณครูมากครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้า
ดาวเอาก๋วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟโต๊ะสี่หน่อยสิ
ค่ะเจ๊
อย่างตัวสไตล์ลูกชิ้นนักกันจมมายอ
นี่ดาวแกว่าไหมเจ๊สายหยุดอะเคี้ยวชะมัดเลยอะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะทราย
เอาก็มันจริงนี่แกก็ดูดิรู้ๆกันอยู่ว่าลูกค้าเข้ามาในร้านในแต่ละวันมันเยอะขนาดไหนแต่เจ๊แกก็ยังไม่จ้างคนงานมาเพิ่มดูดิลำบากพวกเราและคนอื่นๆ
พูดดังเกินไปละ เดี๋ยวเจ๊แกมาได้ยินก็ถูกไล่ออกกันพอดี
เออเออขอโทษก็คนมันหมั่นไส้นี่นี่ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าฉันจะทนทำงานที่นี่ได้อีกถึงเมื่อไหร่ ทำงานแทบตายได้ค่าจ้างแค่นิดเดียวเอง
ทนทนหน่อยเถอะน่าแกก็รู้ว่างานสมัยเนี้ยหายากจะตาย โดยเฉพาะคนที่มีความรู้อย่างพวกเรา
คนที่มีความรู้เท่าหังอึงคือฉันไม่ใช่แกสักหน่อยแกเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ามาไม่ใช่หรอทำไมแกไม่ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าล่ะมาให้เจ๊สายหยุดโขลกสากแกอยู่ทำไมล่ะ
ใครว่าฉันไม่อยากมีร้านเป็นของตัวเองล่ะทราย แต่ฉันทำไม่ได้อะสิ
เอ้าไหนแกเคยบอกว่าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ
เรื่องเงินอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาหรอกทราย แต่ที่เป็นปัญหาคือตัวฉันต่างหากล่ะ
เอ้าทำไมล่ะ
ฉันไม่ใช่คนไทย แกอย่าลืมสิ ฉันก็แค่คนต่างด้าวที่ไร้สัญชาติ เกิดฉันคิดจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ฉันก็ต้องทำที่นี่ในฐานะของคนต่างชาติ และฉันก็ต้องเสียภาษีแพงริบลิ่ว ฉันไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นหรอกทราย
เฮ้อแปลกดีเนาะเกิดและโตมาที่นี่แท้ๆแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้คำว่าคนไทยแล้วอย่างนี้ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนกันล่ะฉันน่ะเสียดายเวลาและความสามารถของแกนะอุตส่าห์ไปร่ำเรียนมาแต่ไม่ได้ใช้มีความฝันแต่ไม่ได้ทำตามฝันแล้วอย่างนี้แกจะทำไงต่อล่ะ
ฉันก็ยังไม่รู้เลยแก
ตั้ม
ครับครู
ครูมีข่าวดีจะมาบอก คือทางโรงเรียนเราเนี่ยต้องการส่งนักเรียนไปประกวดวาดภาพต่างประเทศนะ ครูก็เห็นว่าเรามีความสามารถด้วย ตอนนี้ครูก็ส่งรายชื่อให้ผู้บริหารพิจารณาแล้วล่ะ ให้เราเป็นตัวแทนโรงเรียน
จริงเหรอครับ
จริงสิ ว่าไงล่ะเรามีปัญหาอะไรไหม
เรื่องค่าใช้จ่ายครับครู
โอ้ค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางโรงเรียนจะออกให้ ไปไหมล่ะ
ไปครับผมจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
โอเคสู้ๆนะ
ครับ
แกเสร็จยังก้า
ใกล้แล้วครับ
อ๋อดีละ อืมรีบกลับบ้านเถอะเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน อ่ะค่าแรงวันนี้จ้า
ครับผมครับ
อันนี้จะขยันเก็บตังค์ไปทำไมเนี่ยหึ
อ๋อจะซื้อตุ๊กตาให้น้องครับ พอดีว่าน้องเขาอยากได้มานานแล้ว
อ๋อดีละดีละพี่ไปก่อนนะ
ครับผมครับ
ตั้มตั้ม
มีอะไรวะ
ครูปาวี่ให้มันตามอ่ะด่วนแล้วนะเว้ย
เรื่องอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไปหาครูก่อน
งั้นไปแล้วนะเว้ย ครูมีธุระอะไรกับผมครับ
อ๋อมาแล้วเหรอนั่งสิตั้ม มา คืออย่างนี้นะตั้มเรื่องที่จะส่งตั้มไปเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันศิลปะต่างประเทศนะ รู้ว่าตั้มคงไม่ได้ไปแล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับ
ตั้มต้องเข้าใจนะว่าตั้มอ่ะไม่ใช่คนไทย จริงๆแล้วเรียกว่า ไร้สัญชาติอะนะ คือทางผู้สนับสนุนเขาต้องการเด็กที่เป็นคนไทยจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งถ้าตั้มไร้สัญชาติอย่างเงี้ยการทำหนังสือเดินทางก็จะยากลำบากเข้าไปอีก ตั้มเข้าใจนะ ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งก็จะเป็นของเรานะ
ครับ ขอบคุณครับครู
ครับ
ผมขอตัวนะครับ
ตามเป็นไรน่าเครียดเชียว
เปล่าแล้วพี่ดาวล่ะทำงานเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยใส่ตัวแทบขาดเลยล่ะ นี่นะพี่ตั้งใจว่าจะทำงานเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งแล้วเปิดร้านเป็นของตัวเอง ตั้งใจว่าจะรับเขามาขายบ้างตัดเอาเองบ้างความรู้ที่ได้มาจะได้ไม่ต้องสูญเปล่าไงล่ะ
อ้าว แล้วมันทำได้จริงๆเหรอพี่ในเมื่อเราอยู่บนพื้นแผ่นดินอย่างไร้สัญชาติอยู่อย่างผิดกฎหมายแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดแต่เราก็ไม่มีสิทธิเสรีภาพเท่ากับคนอื่นๆที่มีสัญชาติไทย
แม่ก้อย แม่ ก้อย พี่มีของฝาก แม่ ก้อย แม่ ก้อย ก้อย ก้อย
เอากล้ากลับมาแล้วหรือ
ครับน้า น้าเห็นแม่และน้องผมไหมครับ
แม่กับน้องเองอยู่ที่โรงพยาบาล รีบตามไปเลย
ขอบคุณครับ แม่ น้องเป็นไงบ้าง
ยังไม่รู้เลยลูก หมอยังไม่ออกมา คุณหมอคะ ลูกดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ลูกสาวคุณแม่ต้องได้รับการผ่าตัดแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่งั้นน้องจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน คุณแม่มีบัตรประกันสังคมหรือบัตรทองของเด็กหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ คุณหมอคะ ดิฉันจะทำยังไงดีคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ลองปรึกษาที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ชั้นล่างดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณหมอขอตัวนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก้อย พี่ขอโทษ ที่ช่วยอะไรน้องไม่ได้เลย ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นพี่น้องกันอีก ขอให้เราเกิดเป็นคนไทยจริงๆ จะได้มีสิทธิ์เหมือนคนอื่นเขา ก้อยจะได้ไม่ต้องจากพี่ไปแบบนี้อีก
เรเกมันแต่เลิกก็ชอได้ เยอะเหลือเกินชอนแด เยอะมาแต่เหลือเกินชอนแด ตามมือสาเหลือเกินชอแด เนบาโกลเนบาเจเหลือเกินชอแด เนบาโพนะเนบามาเหลือเกินชอแด เลือโพนะเลือมาเหลือเกินชอแด มือเชทอยบาเกเธอเลิกอนอคือนาปลาลอนาเกชอเฮดออาชานาอาที เจเซโคนาแต่บาซานาดีอีและเตนีญาอีปะเกเฮฮาเตบลือกากอลาเตนากอลาซูนากอลากวานากอลาบอนากอลาเตนากอลาซูนากอลากวานากอลาบอเตรุแคเตตุรุแคลัวนายี่เตยี่ปูเกาหลีเหนือนาเกาหลีใต้ปือซอเตนะปือซอพูนาคอเตละคอมู ฮัลโหลแควนะฮัลโหลแควเลกชอแดดอกชอนะดอกชอเลกชอแด ดอกชอนะดอกชอเลกชอแด มือโดแลนะมือโดแลเลกชอแด เยวเลกชอแด เยมาตาเลกชอแด ตามือซาเลกชอแด เนบากโลนะเนบาเจเลกชอแด เนบาโพนะเนบามาเลกชอแด เลือโพนะเลือมาเลกชอแด ก็มือนินแดเยบาฮาดอนาเกชอบาเชเวเนเชวอนะพอสเตเลพอสมุย พอสเตนะพอสมุยอาตามือเวนาโดหลอละทอดอเกชอทอเลปาสีนาปาคอ คอตีเตนะคอตีกลนะคอปาชีนะคอปาขึ้นนะคอปาชีนะคอปานาทอเลตาลูนาตากลอดอกเกชอนาเลเลเนเนเกเลอีเนทอเลทาลาลอเลทาลาลอเลทานาทอเลทานาทอก็เจอนะลอก็เจอนะลอก็เจอนะทอก็เจอเลปาสีนาปาคอมุขเตนะมุขจูนะบบาเตนะบาจอนะบบาเซนะปโอเตนะปโอมือละเสขอทิละเสขอทิละเสขอทิ ญี่ปุ่นเตนะญี่ปุ่นมืออาเกเวดานาโดลอละแคโลเตนะแคโลมืออาเกเวดานาโดกลา แต่หัวจริงนะจะซึ่งหนานาเตเลเลซึ่งซึ่งจะโกติ้งเดินจุ้งเขิงวอไอ้นี่และนี่ไอ้วองวอไอ้นี่และนี่ไอ้วองนะตาเสกวางตาเสกวางนะตาเสกวางตาเสกวางตาเสกวางนะตาเสกวางตาเสกวาง เร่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  强性得一卡性王。